ทุ่งนาเดือนนี้ข้าเคยหว่านไถ เช้าเย็นก็ต้องมันทำ สวัสดีครับด้วยกับผมโอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับเมื่อนี้นะครับมาพอหน้าพอตาพี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับชาวอุดรนะครับ ชาว กิ่งตำบลใกล้เคียงกันแล้วนะครับ เมื่อนี้โอเออุดรพาเพลินนะครับได้มาถ่ายทำให้พี่น้องได้เขารับชมติดตามนะครับทางช่อง YouTube โอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับมาชมบรรยากาศนะครับทั้งทงทั้งหน้านะครับ ของ โอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ อันนี้คือชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ชมอีกรอบหนึ่งคือนะครับ พาพี่น้องมาชมหน้าแก่นะครับ หน้าแก่ตำบลนากว้างของเรากันแล้วกันนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีกันเลยนะครับ กันแล้วกันนะครับ บ้านเกิดเมืองนอนนะครับของโอเออุดรพาเพลินนะครับ อยู่หมู่หกนะครับตำบลนากว้างอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับบ้านเลขที่หนึ่งสองเจ็ดนะครับฝากไว้จะหน่อยกันแล้วนะครับ อันนี้คือต้นซ้ำสานะครับหนึ่งไซ นะครับ หนึ่งไซสานะครับ เหมาะสำหรับคนมักกระโดดน้ำนะครับ อยู่ข้างหน้าหน้าเกียครับหน้าของโอเออุดรพาเพลินนะครับตอนนี้คือ กะเป็นหน้านะครับเป็นหน้าส่วนร่วมนะครับ ผู้ใดเฮ็ดก็ได้ คือว่าอันนี้คือ พี่เคยพี่สาวเพิ่นก็ได้เฮ็ดนะครับ ปีนี้นะครับอันนี้ต้นมะกอกพี่น้องอันลุ่มล้อมมีนี่โมเมนต์นะครับพี่น้อง ที่เขียนปีอยู่นั้นนี่นะครับ ที่เขียนปีอยู่นี่คือนะครับ ต้นมะขามนะครับ ก็ได้อยู่มากอะ ประมาณสิบยี่สิบปีนะครับต้นมะขามที่มองเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ เป็นฮ่มดีพี่น้องเย็นดีครับ เป็นบรรยากาศอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ เป็นบรรยากาศที่ อีก แบบหนึ่งอีก location หนึ่งนะครับให้พี่น้องได้เขารับชมถ่ายทำพี่น้องได้รับทราบ รับรู้นะครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามโอเออุดรพาเพลินนะครับโดยดีเสมอมานะครับทางช่อง YouTube นะครับ โอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับผู้เขา รับชมติดตามทางช่อง โอเออุดรพาเพลินทาง Facebook ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆกันแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับ อันนี้คือบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศน้ำทรงน้ำหน้านะครับทางบ้านโอเออุดรพาเพลินนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ อันนี้คือมาไทยพี่น้องนะครับได้ชมบรรยากาศนะครับทางบ้านทั้งเงียนทั้งทงทั้งหน้านะครับ บ้าน ทั้งบ้านทั้งเฮียนทั้งทงทั้งหน้าทั้งบ้าน ของโอเออุดรพาเพลินนะครับกิ่ง ตำบลนะครับกิ่งอำเภอเมืองนะครับอันนี้คือหน้าแก่นะครับเพื่อเดือนหน้าแก่นะครับ ก็มาไทยพี่น้องได้เขารับชมนะครับติดตามนะครับ ทางช่องทางนะครับ YouTube นะครับ Google นะครับเบาสื่อ Facebook นะครับ โดยดีเสมอมา ที่พี่น้องเขารับชมโอเออุดรพาเพลินขอขอบคุณขอบคุณหลายๆกันแหละนะครับ สำหรับผู้อุดหนุนในการค้าขายนะครับในมื้อนี้โอเออุดรพาเพลินขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆกันเลยนะครับ ทุกหม่องทุกคำทุกฝ่ายนะครับทางบ้าน หนองแวงนะครับ ตำบลมุ่มนก็ดีนะครับ หนองแวงดงเจริญนะครับที่เพิ่นได้ซอยอุดหนุนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกหม่องทุกบอนทุกที่หนทางนะครับที่เพิ่นได้ซอยอุดหนุนซื้อของซอยมื้อนี้โอเออุดรพาเพลินนะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ เพิ่นหลายๆกันแหละนะครับฝากไว้จะน้อยกันเลยนะครับ <coughs> สำหรับในมื้อนี้นะครับบรรยากาศนะครับที่โอเออุดรพาเพลินในไทยให้พี่น้องเมืองนะครับคือ ฝ่าโป่งนะครับแจ่มใสนะครับมื้อนี้ครับ เป็นเวลาสี่โมงนะครับสี่โมง กว่าๆนะครับมื้อนี้นะครับ สี่โมงกว่าๆนะครับ ก็ สี่โมงกว่าๆจะกว่าห้าโมงนะครับ ตอนเย็นนะครับตอนเย็นนะครับ ที่มองเห็นอยู่นั่นคือไผ่ป่านะครับบ่รู้ว่าป่ายังคันบ่ป่าก็แม่นเต่าคือตะภาพน้ำนะครับ เดี๋ยวโอเออุดรพาเพลินสิพาไปเมืองนะครับ อันนี้อยู่สาโอเออุดรพาเพลินนะครับ ครับที่ไผ่เห็นนี่นะครับ นี่ครับ ไผ่จวดจวดพี่น้อง <coughs> ครับเขางามนะครับปีนี้นะครับ อันนี้คือ อยู่ช่วงนะครับ โน่นโน่นโน่นเถียงหน้านะครับนี่ครับโน่นเถียงหน้านะครับ โน่นเถียงหน้าทั้ง นะครับทั้งหน้าโอเออุดรพาเพลินนะครับฝากไว้จะน้อยนะครับ โน่นเถียงให้เถียงหน้านะครับ อันนี้คือมาไทยพี่น้องนะครับได้รับชมนะครับ ในช่องทาง YouTube นะครับของโอเออุดรพาเพลินนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ยามเย็นนะครับสี่โมงกว่าๆสิขอห้าโมงเย็นนะครับฝากไว้จะน้อยนะครับ ก็ จักหน่อยนี่ก็ อันฝนเท่าตกเขาถอกนะนะครับฝนโฟ สมมติว่าฝนเศร้าตกนะครับเขาได้ถอกนะครับ ก็สิมีป่าขวัญนนะครับ มีป่าขวัญนะครับ ผู้ลางคนก็เอาตูมมาใส่นะครับ ช่วงปลาขวัญนะครับกบก็สิลงไปกินปลาขวัญนะครับเอาตูมใส่ดักไปก็สิได้กินกบ น้ำทงน้ำหน้านะครับก็ ก็ส่วนหน่อยนะครับที่ เพิ่นจะกินกบนะครับน้ำทงน้ำหน้านะครับก็มันก็บ่ค่อยได้นะครับเพราะว่ากบมันบ่ค่อยมีนะครับ กะตะกี้ตะกอนมันแม่นนะครับ แต่ว่าซุมื้อนี้จักสิมีบ่มีนะครับปลาก็ได้เพราะว่าฝนตกมันตกหลายๆครับตกแห้งอยู่แต่ว่าตกหลายนะครับคันตกช่วงต้นๆนี่ปลาก็สิได้ไข่นะครับ ตกส่วนต้นต้นช่วงเทียนให้เฮ็ดหน้าเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดนะครับอันนี้คือมาตกละลาคือเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้านะครับ ป่าก็บ่ได้ใครบ่รู้ว่าสิมีป่าบ่มีป่านะครับก็สิมีอยู่ส่วนหน่อยนะครับสำหรับป่าขอนปีนี้นะครับ ฝากไว้จะหน่อยนะครับ อันนี้คือโอเออุดรพาเพลินนะครับได้ ได้ได้เล่านะครับถึง เรื่องเล่ากันแล้วนะครับ ในการถ่ายทำมือนี้นะครับ ครับ อันนี้คือขี่ไตเวียนนะครับเดี๋ยวถ่ายเมืองพี่น้องครับขี่ไตเวียนนะครับที่มองเห็นนี่นะครับไก่สีคำนะครับ ให้พี่น้องได้ รับชมนะครับ มองเห็นอยู่ระยะไกลนะโมเมนต์นะครับต้นยูคาต้นตาลนะครับ มีต้นบกนะครับ ต้นดูนะครับ พี่น้องทั้งบ้านทั้งเฮียนครับเพิ่นก็ได้นะครับทั้งตรงทั้งหน้านะครับทั้งบ้านอุดรพาเพลินนะครับ ช่วงไก่เขาไก่สีทอกนะครับ ไก่สีออกพรรษาลาพระเจ้า นะครับไก่สีเขาพรรษาออกพรรษานะครับช่วงนี้คือ เขาพรรษามามาตะโดนนะครับมีแต่สีออกพรรษานะครับ เขาพรรษาออกพรรษาลาพระเจ้านะเพิ่นว่านะครับ ที่เพิ่นได้เว้าเล่าขานกันมานะครับ ช่วงเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนะครับช่วงเขาที่ถอกนะครับคนนี้เขาเจ้านะครับที่สิได้ถอกนะครับ เขาเจ้าก็สิได้ใส่ตรงดักไปนะครับเพราะว่าช่วงเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนี่คือนะครับ คือ ป่าสิลงตรงนะครับ ฝนก็สิตกแห้งช่วงนี้นะครับช่วงเขาที่ถอกนี่นะครับเพิ่นก็ได้ใส่ตรงไว้นะครับ ในช่วง เขาพรรษาออกพรรษานะครับลาพระเจ้านี่คือว่านะครับ งดเราเข้าพรรษานี่คือว่า ที่เป็นช่วงนะครับช่วงที่เขา เขากำลังตั้งต้นนะครับ ช่วงออกพรรษานี่ก็คือนะครับ ออกพรรษานี่คือเขาที่ถอกนะครับ เดือนสิบสิบเอ็ดเดือนสิบสองนี่เขาปีใหม่นี่คือเขามันที่ถอกสิ พอได้เกี่ยวนะครับ ทั้งเขาใหญ่เขาเจ้านะครับ ฝากไว้จะน้อยนะครับ ล่างมองตะบนนักกว้างพี่น้องผู้เพิ่นเฮ็ดแตะหัวปีเพิ่นก็ได้เกี่ยวแล้วนะครับเพราะว่าอุยอุดรพาเพื่อนนะครับได้ไปเห็นแล้วนะครับไปขายสิ่งขายของนะครับ ฝากไว้จะน้อยนะครับ บัดที่นี้นะครับ ก็ ลังคนนะครับเพิ่นก็ได้ใส่ ด่างสวรรค์ไว้นะครับน้ำทงน้ำนานะครับด่างสวรรค์นี่คือว่าไว้ดักนกนะครับนกมากิน ปลาขวัญนะครับน้ำไหหน้านะครับนกไก่หน้านก ไก่ดำนะครับ นกเจ้าขาวนะครับเจ้าหมอนะครับ มันมากินปลานะครับกินปลาน้ำทงน้ำหน้านะครับ กับทีวีได้เล่าค้านหลักก็ได้ทายให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้ชมนะครับบรรยากาศนะครับ ผู้ใส่ด่างสวรรค์ไว้ก็ใส่นะครับ บางเทียก็ได้นกอยู่นะครับ ผู้ลางคนก็น้ำขวัญมากก็เอาเงี้ยเขียดเงี้ยเขียดแก่หน้านะครับ เขามาใส่นะครับก็ บางคนเพิ่นก็ได้นะครับได้ไปกินไปอ้อมนะครับ นะครับ สำหรับนกนะครับโบเลี้ยงนกเนาะนะครับ ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ เป็นวิถีชีวิตนะครับแบบบ้านๆ ชาวไร่ชาวนานะครับที่เพิ่นได้หาอยู่หากินนะครับแบบบ้านๆทางบ้านอุ๋ยอุดรพาเพลินนะครับ แต่ว่ากะ กบนี่บ่ค่อยหลายพี่น้องนะครับ กบนี่ ส่วนมากนี่เพิ่นสินิยมกินนะครับกบเลี้ยงนะครับ เพราะว่ากบอยู่น้ำไห้น้ำหน้านี่มันสิบ่ค่อยมีนะครับ ครับ สิมีแต่เพิ่นเอาไปเลี้ยงนะครับเพาะพันธุ์นะครับไปเลี้ยงไว้ในสาเนี้ยนะครับบางคนเพิ่นก็เลี้ยงไว้ให้หน้านะครับ บางคนก็เลี้ยงไว้บ้านไว้เฮียนนะครับไปอยู่ไปกินแน่ไปขายแน่นะครับเป็นเศรษฐกิจพอเพียงใน หมู่บ้านนะครับในตำบลนากว้างนะครับ บ้านบ้านเกิดเมืองนอนของโอเออุดรพาเพลินนะครับกิ่งอำเภอเมืองนะครับจังหวัดอุดรธานีก็แล้วนะครับฝากไว้จะน้อยนะครับ อันนี้คือนะครับได้ทายพี่น้องก็เล่าขานให้พี่น้องได้ รับทราบ รับชมรับฟังกันแล้วนะครับ ขอบุญขอบคุณนะครับสำหรับผู้เขารับชมติดตามนะครับในช่อง YouTube โอเออุดรพาเพลินดูดีเสมอมากอะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกหม่องทุกวันทุกคนที่หนทางกันเลยนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ กะ มื้อนี้นะครับบ่ได้ร้องเพลงนะครับบ่ได้ซ้อมเสียงนะครับลองมิกลองเศร้านะครับก็ถือโอกาสได้ออกมาเล่นน้ำทงน้ำหน้านะครับได้มาถ่ายทำให้พี่น้องนะครับ ได้เขารับชมนะครับติดตามนะครับ ในช่องทางพาพี่น้องมาชมบรรยากาศน้ำทงน้ำหน้านะครับ มาบอกมาเกานะครับ มาเมืองต้นซ้ำสานะครับต้นนี้ครับที่ได้เนื่องลงในลงลงสานะครับแต่ว่าหางเนื่องอยู่พี่น้องแต่ว่าหางบ่ล้มเทียนะครับ โกบกอกนะครับ ครับเป็นกำลังเป็นหมากพี่น้อง ดกปีนี้พี่น้อง ดกดกบ่ต้องห่วง ไว้ใส่กับต่ำสมเนาะพี่น้อง บ่เพิ่นว่ากบนะครับที่ได้เลี้ยงไว้น้ำทงน้ำหน้านะครับน้ำสานะครับ ที่เลี้ยงไว้นี่ก็ ไปเฮ็ดในอยู่ในกินได้หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ หนึ่งบักนาวเนี่ยนะครับหนึ่งผักหลายๆนะครับ หนึ่งผักหลายๆนะครับใส่หวดนะครับหนึ่งบักนาวเคี่ยวสมๆนะครับ ตำเจียวเผ็ดๆนะครับ ขันมีบักกอกยามนี่แห้งดีนะครับขันมีบักกอกใส่บักนาวนะครับเนาะเจียวสมๆนะครับเผ็ดๆจังหน่อยนะครับ สาดนัวๆเนี่ยจังหน่อยนะครับ หนึ่งผักดีๆครับกบบ่ต้องเอาตัวใหญ่ครับสามนิ้วสี่นิ้วนะครับพ่อดูกันนะครับ หนึ่งเปี๊ยๆครับ อันผู้มากินแซ่บๆหนูว่าจำแต่ละเที่ยเนี่ยข้ามเขาบานมานะครับแซ่บนะครับ จังหนึ่งใส่ผักใส่มีนะครับ หนึ่งกบหนึ่งปลาเนาะนะครับ เฮ็ดหลายอย่างครับเฮ็ดหลายอย่าง กบทั้งกบทั้งปลานะครับเฮ็ดได้หลายอย่างคือผัดเผ็ดแน่นะครับหนึ่งแน่นะครับต้มป่นแน่ ป่นโตแน่นะครับ ป่นตำเจียวแน่นะครับได้หลายสิ่งหลายอย่างผัดเผ็ดแน่นะครับ เฮ็ด ลาดพริกแน่นะครับถอดลาดพริกนะครับแซ่บนะครับ ต้องมีผักกับนะครับที่ที่เรามานี่คือว่าเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ ทางบ้านทางเฮียนของโอเออุดรพาเพลินนะครับฝากไว้จะน้อยนะครับ ทั้งกบทั้งปลานะครับ ต้มแน่ก็ได้นะครับต้มสมนะครับกับตำบักหุ่งแซ่บๆเผ็ดๆนะครับ ตำบักหุ่งบักทั่วตำบักแตงได้เบิดนะครับ สวบขนมจีนนังน้อยนะครับ ต้มสมกบต้มสมปลาจังซี่นะครับใส่ใบบักขามนะครับใส่ใบผักม่วงก็แซ่บนะครับ ฝากไว้จะน้อยนะครับ บัดที่นี้นะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับกะบ่มีบ่มีหยังนะครับเบาหลายใหญ่ห้างนะครับบ่มีหยังเบาหลายใหญ่ห้างกันแหละนะครับ นะครับฝากไว้จะหน่อยก็สิขอฝากคลิปนี้นะครับในการเล่าขาน ในเรื่องอาหารการกินเอ่อในน้ำทงน้ำหน้านะครับในมื้อนี้นะครับที่ได้ถ่ายทำนะครับให้พี่น้องนะครับ ได้ เขารับชมนะครับติดตามทางช่อง YouTube นะครับพาพี่น้องมา เมืองทงเมืองหน้านะครับทางหน้าแก่นะครับอีกครั้งหนึ่งกันแล้วนะครับอันนี้คือรอบที่สองนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ อุยกสิขอฝากนะครับอุยกสิขอนะครับฝากคลิปนี้นะครับไว้เพียงซ้ำนี้ก็ได้นะครับสำหรับมื้อนี้บ่ได้ซ้อมเสียงเรามีล่องเศร้านะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ก็จะขอฝากคลิปนี้นะครับไว้เพียงซ้ำนี้ก็ได้นะครับโอกาสหน้ามีคลิปใหม่นะครับอาจจะเป็น คลิปซ้อมเสียงนะครับล่องมิกล่องเศร้าล่องเสียงก็แล้วกันนะครับแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับอันนี้คือมาไทยให้พี่น้องนะครับได้ชมบรรยากาศนะครับทางทงทางหน้านะครับอันนี้คือทงหน้าแก่นะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ทางบ้านโอเออุดรพาเพลินจริงอำเภอเมืองนะครับ ตำบลหน้ากว้างนะครับ ฝากไว้จะหน่อยนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินกะบ่อยากบ่ร้ายใหญ่ห้างนะครับ กะ ขอขอบคุณขอบคุณนะครับผู้ เขารับชมติดตามช่อง YouTube โอเออุดรพาเพลินโดยดีเสมอมากอะโดยดีเสมอมากอะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับผู้หนุนในการค้าขายของโอเออุดรพาเพลินนะครับ พี่น้องพ่อพี่น้องซื้อซอยขอขอบคุณขอบคุณหลายๆกันแล้วกันเด้อนะครับ รวมไปถึงชาวตำบลนากว้างนะครับบ้านขาวตำบลม่วงหม่นตำบลกุดสาตำบลนาคานะครับตำบลนาผู้นะครับ ก็ ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพ่อพี่น้องหลายๆกันเลยนะครับบางทีก็ไปทั้งสีบุญเลี้ยงนะครับน้องไปซิ่วก็ไปนะครับก็ บ่รู้ว่าทั้งผลเพิ่นเป็นตำบลนั้นนะครับก็ได้ไปนะครับก็ได้พ่อได้ขายนะครับขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านนะครับที่ได้ซอยอุดหนุนโอเออุดรพาเพลินโดยดีเสมอมากขอขอบคุณขอบคุณหลายๆกันแล้วนะครับ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับ ก็บ่ได้ซ้อมเสียงพี่น้องกันซ้อมเสียงก็สิให้กำลังใจพี่น้องนะครับผู้สู่การสู่งานนะครับ ทั่วเมืองไทยนะครับ เป็นเมืองนอกเมืองหน้าก็ดีนะครับทั่วโลกก็แล้วนะครับ ในเมืองไทยเนี่ยบ่ได้ระบุจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านนะครับแล้วก็ในจังหวัดอุดรเฮาเนี่ยบ่ได้ระบุอำเภอ ตำบลหมู่บ้านเช่นเดียวกันนะครับ ในการซ้อมเสียงนะครับลองมีลองเศร้าฝากไว้จะหน่อยเด้อพี่น้อง สำหรับ ผู้เขารับชมติดตามก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆกันแล้วนะครับผู้อุดหนุนในการค้าขายก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกๆคนกันแล้วนะครับ สำหรับผู้เขารับชมในการเหตุการสร้างนะครับพาพี่น้องไปไปเที่ยวนะครับก็ ขอขอบคุณขอบคุณทุกทุกท่านทุกทุกคนกันแล้วนะครับ สำหรับส่วนสุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับอุยอุดรพาเพลินจะได้ส่งถ่ายคลิปนะครับแท้ๆนะครับ โอกาสหน้ามีคลิปใหม่นะครับ นะครับ มีคลิปใหม่นะครับ หรือสิเป็นการร้องเพลงนะครับหรือสิเป็นการร้องเพลงซ้อมเสียงร้องเพลงร้องเศร้าก็แล้วนะครับรวมไปถึงการไปหาอยู่หากินนะครับการเหตุการสร้างนะครับพาพี่น้องไปเล่นไปเที่ยวนะครับอาจจะมีคลิปอีก เยอะแยะมากมายก็แล้วกันนะครับ ฝากไว้จะหน่อยนะครับ ครับตรงท้ายสุดนี้อุยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับโอกาสหน้ามีคลิปใหม่นะครับ ต่อต่อไปกันแล้วนะครับ อุยอุดรพาเพลินนะครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ คืนนี้นะครับให้พี่น้องนะครับนอนหลับฝันดีนะครับ นอนหลับคนนี้เหมือนนอนตื่นคนเงินแสนเด้อ ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่นะครับ ต่อต่อไป และ ตลอดกาลกันแล้วนะครับกราบสวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งกันแล้วนะครับสวัสดีครับ